ค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้วันที่30แล้วเนาะคุณแม่เนาะมาตามคุณแม่ค่ะ
ค่ะ มาคนคิงตัง
หนาวค่ะท่านผู้ชมขนคิงตั้งเพิ่นว่าค่ะ
บ่คนคิงตัง คนคิงตังเลขมันที่เขา
โอ้เลขสีขาวเนาะค่ะ อุบลนี่ อากาศเย็นเนาะคุณแม่
แม่น
15 16 17องศาเนาะค่ะ แต่ละมื้อค่ะ
ค่ะ
เริ่มหนาวเริ่มเย็นต้อนรับปีใหม่แล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาตามคุณแม่แต่เช้าค่ะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะ
ฝันแล้วแต่ว่าหักบ่หูโทรไปหาลูก
ค่ะ ค่ะหลังจาก
สิโทรไปหา
ให้เลขมาเสี่ยงเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากให้เลขมาเสี่ยงก็ฝันเพิ่นว่าค่ะ เอาคุณแม่เว้าความฝันสู่ฟังค่ะ
ฝันว่าอัน มีผู้เฒ่าน่ะเพิ่นว่าโอ้กูรู้ตนพวกโตเพิ่นว่า อันเห็นแต่เข็นพื้นจะแงกจะแงกอยู่มื้อใดก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นรู้ตน เอาพื้นมาให้มันดังไฟผิงเพิ่นว่าหนึ่งเขาน้ำพร้อมใส่บาตรเพิ่นว่า อันเลือตนมันเลยสุกมาส่งเพิ่นว่าเอามาส่งเอามาส่งหอดเฮือน
อืม
เอามาส่งหอหน้าบ้านเลยเลือตนมันเพิ่นว่า
ค่ะ
เลือตนมันนั่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าใดเอาจะเป็นผู้เฒ่าจะเลือตนข่อยหยังข่อยก็สุกได้เข็นได้อยู่พ่อใหญ่พ่อตาตัวว่าเข็นได้อยู่ได้ตาเข็นได้กูก็เลือตนมึงกูแห่งมีพลังกว่ามึงกูหอเหินเดินอากาศได้
โอ้
เป็นเทวดาเฒ่าเทวดาเฒ่า
เป็นผู้เฒ่าแต่ว่าเป็นผู้ชาย
ผู้เฒ่า ผู้ชายเข็นมาตัว
เฒ่าแฮงบ่คุณแม่
กะเฒ่าประมาณ80 90 90ผู้เลว
โอ้แสดงว่าเฒ่าแฮงเนาะ
คิดว่ามันพอเจ้าของคิดว่า
อืม
ก็คล้ายๆหน้าตาว่ามันเปลี่ยนไม่เป็นหน้าพ่อเจ้าของอ่ะนะ
อืม คลับคล้ายคลับคลาแม่นบ่
แม่น
บัดนี้เข็นมาส่งแล้ว ฟืนนี่หลายบ่
หลายเต็มรถเข็นนั่นตีรถเข็นอยู่เฮือน
อืม ค่ะ บัดนี้คุณแม่รู้บ่เป็นฟืนไม้หยัง
ไม้พยุงไม้งามไม้มงคลเพิ่นว่าไม้มงคลไม้อิหยังล่ะเพิ่นว่าไม้ซักทองซักหยังล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าไป
อืม ในความฝันนั่นบ่คะ
ก็เลยว่า ก็เลยว่าจะเอามาหนึ่งเข่าได้อยู่บ่ไม้อันนี้ได้คือเก่าเพิ่นว่า
อืม
ฟิงแห่งอุ่นตัวเพิ่นว่าบัดนี้เอามาให้มาส่งก็เลยว่า
ค่ะ เป็นไม้
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆเด้อที่อันพ่อใหญ่เอามาส่ง เพิ่นว่าพ่อสิพาออกไปเพิ่นว่าแต่ว่า เทื่อหน้าเทื่อในเพิ่นว่าจังพ้อกันใหม่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าแนวนั้น
เทื่อหน้าเทื่อใน
อืม
แต่มื้อนี้เฮาพ้อกันแค่นี้ล่ะเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นแนมกูมือกูมือเพิ่นว่าย่างไปไสก็แนมอยู่เฮือนก็แนมกินข้าวก็แนม
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
ไปใส่บาตรแม่แต่ไปใส่บาตรยามเช้าเพิ่นก็แนมเพิ่นว่าแนมเพิ่นมันเฮ็ดให้เพิ่นว่ามันเลือตนเพิ่นว่าเลือตนมันคือกัน
อืม
เอาเลขมาเสียงเอาเลข9009มาเสียงกับฝันว่าได้เอาฟืนมาเนี่ยเพิ่นเอาฟืนมาให้
ค่ะ
มีคนเอาฟืนมาให้
อืม
คิดว่าเลข90มันสิเข้าอยู่
คิดว่ามันเข้าแม่นบ่คุณแม่
คิดว่ามันเข้าเพราะว่า21คลิปซี่เอามาให้เสียง กับฝันว่าเขาเอาแป้นมาให้ ก็คือว่ามีแต่คนเอาหยังมาให้ก็คือว่ามันเข้านะ
ค่ะถ้าฝันแนวนี้แต่เก่าเลขเข้าแม่นบ่คุณแม่ค่ะขออนุญาตถามคุณแม่ก่อนเนาะค่ะ
เข้า
ในความฝันนี่ เป็นไม้พะยุงหรือว่าไม้สักทอง
ไม้พะยุงน้ำไม้สักทองน้ำไม้ร่วม
อ๋อก็คือสักทองก็มีพะยุงก็มี
สองอย่างสองอย่าง
ก็คือสองอย่างที่เพิ่นเข็นมาให้เนาะค่ะ
เขียนมาให้เพิ่นว่า
มาให้คุณแม่นี่ไปเฮ็ดฟืน
แม่
ออยไฟ
แนมคู่มือแม่นเฮ็ดฟืนดังไฟหนึ่งเขาเพิ่นว่า
อืม โอ
มัน้หนึ่งเขามันไปทำบุญคู่มือเพิ่นว่าสิมัน
อืม
อันนี้แต่มันไปใส่บาตรก็ยังแนมมันคู่มือได้เพิ่นว่าแนมมันคู่มือนำมันคู่มือไปให้ไปหน้าก็นำมันเพิ่นว่า
ค่ะ บ้านเลขที่ของคุณแม่นี่เท่าไหร่เนาะ
39
39ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ของคุณแม่39เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลขที่ FC เพิ่นให้มาเสี่ยงเนาะค่ะ FC ผู้นี้เนาะค่ะ เพิ่นเคยให้21มาเสี่ยงแล้วก็เข้าตรงๆแล้วเนาะค่ะ
แม่น แม่น
แล้วก็งวดนี้เพิ่นให้มา9009เนาะคุณแม่เนาะเพิ่นให้มาเสี่ยงคุณแม่ก็ฝันดีเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ นางหัวตัง
ค่ะนางหัวตั้งแล้วขนคิงลูกแสดงว่าสิมานค่ะสิมานแล้วค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นให้
ก็อย่าลืมติดอายุคุณแม่ไว้นำเนาะ
ค่ะ
อายุคุณแม่ก็คือ63อย่าง64 ปี
เขาสิเขาปีใหม่น่ะเด้
ค่ะเพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นเอาของมาให้เนาะ
แม่น
เพิ่นเอาของมาให้เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็เอาแป้นปีกมาให้
เอาแป้นปีกมาให้ขึ้นมะพร้าวตัวนั้นบ่ได้ขึ้นท่านได้ขึ้นซ้ำ
ค่ะก็เข้าเทิงเลขเสี่ยงเนาะเข้าเทิงเลขอายุของคุณแม่ค่ะ
ขึ้นได้ก่อน ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วงวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภอีกเนาะคุณแม่เนาะให้
ค่ะ
FC ทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่สุขุสุคนค่ะมีเงินกินเงินใช้บ่ขาดถุงเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่
ท้ายสุดนี้ ปีใหม่อวยพรปีใหม่แม่อวยพรปีใหม่ให้ท้ายสุดนี้ขอให้เคฟซีสองสาวหนิง โศกโศกมันมันร่ำรวยถูกหวย รวยเงินเงินไหลกองทองไหลเขาเงินข้ามเจ้าไหลมาอย่าสุขาดจกข้างขวาก็ได้จกข้างซ้ายก็ได้มีตั้งแต่เงินเด้อสาธ
สา
ุ
ธุสาธุสาธุค่ะสาวหนิงพารวยรับเอาล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
FC ทุกท่านก็รับเอาพรจากคุณแม่เด้อค่ะ มี FC เพิ่น ฝากค่าหมากค่าผู้มาให้คุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ให้พรเพิ่นเนี่ยค่ะสิปีใหม่แล้ว
ขออวยพรให้เคฟซี่ผู้เพิ่นข้ามหาคาผู้ปีใหม่ขอให้เพิ่นสุขๆมันมันร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลเขาเงินข้ามเจ้าไหลมาอย่าสุขาดจกข้างขวาก็ได้จกข้างซ้ายก็ได้มีตั้งแต่เงินเด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะค่ะ ขอบคุณคำอวยพรเนาะคุณแม่เนาะพรตอนรับปีใหม่นี่กับแม่ค่ำค่ะก็ขอให้โชคให้หมานสุขหูสุขคนเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเงินใส่บ่ขาดถุงตลอดปีเนาะคุณแม่เนาะ
บ่ ไหลมาคือน้ำนี่ล่ะ
ค่ะค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังเลยมีแค่นี้ล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ
ปีใหม่ของขวัญปีใหม่
ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณแม่ค่ำได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่3ค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแม่ค่ำนี่ ก่อนที่เพิ่นสิฝันนี่เพิ่นได้เลขมาเนาะค่ะเป็นเลขจาก FC เนาะค่ะที่เพิ่นเคยให้21มาเสี่ยงละเขาตรงๆเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นให้เลขตัวนี้มาก็คือ9009เนาะค่ะลาแม่ค่ำนี่ เอามาเสี่ยงนอนฝันเพิ่นว่าค่ะบ่วยแต่เสี่ยงปุ๊บยามมื้อแลงมาฝันเลยเพิ่นว่าค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฒ่าแห้งประมาณ80กว่าปีแล้วเพิ่นว่าค่ะ เข็นฟืนมาใส่รถสุกเนาะค่ะ เข็นฟืนใส่รถสุกมาให้แม่ค่ำเพิ่นว่าเอามาให้อยู่เฮือนเลยเพิ่นว่าค่ะบอกแม่ค่ำว่า นี่ ไม้ฟืนว่าซั่นเอามาให้ว่าซั่นเห็นแม่ค่ำละเหลือโตนว่าซั่น จะแม่นลำบากหลายเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยเข็นฟืนมาให้หนึ่งเข่ายามมื้อเช้าเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำนี่ก็ได้รับเอานำเพิ่นว่าค่ะ ก็ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเพิ่นว่า แม่ค่ำก็เลยว่าเลขนี่น่าจะเข้าแล้วเพิ่นว่าค่ะเลขที่ให้มาเสี่ยงเนาะค่ะ9009วงกลมให้เน้นเนาะค่ะเป็นเลขเสี่ยงใต้หมอนเนาะค่ะแล้วก็39นี่เป็นบ้านเลขที่ของแม่ค่ำเองค่ะเพราะว่า มีผู้เฒ่านี่ เข็นมาให้อยู่เฮือนเนาะค่ะเข็นฟืนมาให้อยู่เฮือนก็ติดบ้านเลขที่ไว้นำเพิ่นว่าค่ะ63อย่าง64นี่เป็นอายุของแม่ค่ำเองค่ะเพราะว่าแม่ค่ำนี่ได้รับของจากผู้เฒ่าเนาะค่ะก็คือเป็นไม้ฟืนเนาะค่ะ แม่ค่ำก็เลยติด เลขอายุไว้นำเพิ่นว่าเทื่อมาเลขอายุเนาะค่ะ63อย่าง64ปีค่ะ504นี่เป็นพ.ศ.เกิดของแม่ค่ำเองค่ะพ.ศ.เกิด2504เนาะค่ะแต่ว่าตัดเอา3ตูนถ่ายมาเนาะค่ะเป็นแนวทางของแม่ค่ำในงวดวันที่2มกราคม2568นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ